สวัสดีครับ เอกกี้นะครับ ร้าน Fixstation ราชวัตรนะครับ ดุสิตนะครับ อันนี้จะมา สาธิตนะครับ การเปลี่ยนตูดชาร์จ และการวัดหา ขั้วชาร์จที่เป็นขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็ เหมือนกับว่า เรา มีหลักเกณฑ์การวัดอะไรยังไง เพื่อให้รู้ว่าที่ตูดชาร์จเสียแน่ๆ แล้วพอเราเปลี่ยนตูดชาร์จแล้วมันใช้งานได้แน่ๆ อย่างอันนี้นะครับ อันนี้คือ รุ่น J2 Prime นะครับ ที่ผมเอามายกตัวอย่าง คือตูดนี้เป็นตูดที่โดนน้ำนะครับ เสียบชาร์จก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลักการเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนด้วยหัวแรงก็ได้นะครับ หรือลมร้อนก็ได้ แต่ช่างส่วนมากก็คือจะถนัดที่ลมร้อน มันอยู่ที่ หน้างานนะครับ ว่างานตัวนั้นมาเป็นแบบไหน อย่างลักษณะเนี้ย ถ้าเป็น เรายกด้วยลมร้อนมันจะสะดวกกว่า ตัวนี้ มาอยู่ด้านขวานะครับ ตูดชาร์จอยู่ตรงนี้ใช่ไหม คือบางท่านอาจจะการเปลี่ยนอาจจะแบบนี้ก็ได้ แล้วลมร้อนเข้าทางนี้ ก็จะงัดขึ้นหรือยังไงก็ได้ แต่เมื่อกี้ที่ผมหันทางนี้ เพราะว่าผมเป็นคนถนัดขวาใช่ไหมครับ ผมถือลมร้อน ให้มันเป่าลงตรงนี้ โดยที่ผมจ่อเข้ามาตรงนี้ ทำให้ความร้อนมันไม่มาโดนชุดไมค์ ไมค์ก็จะไม่มีปัญหา นี่นะครับ ผมยก เนี่ย ผมจ่อโดยที่ไมค์อยู่ด้านขวาของลมร้อนก็คือจะไม่มาโดนเลยนะครับ สมมติเรายกออกแล้วปุ๊บ ก็ให้เราซับ ตะกั่วบน layer บนบอร์ดออกก่อนนะครับ สมมุติว่า ผมเอาแบบ basic ที่ มือใหม่ยังไม่เคยรู้เลยแล้วกันนะครับ หมายถึงว่าไม่มี skill ด้านนี้นะครับ อันนี้คือเราซับออกก่อนเพื่อให้พื้นผิวมันเรียบ แล้วก็ในรูที่จะต้องมองทะลุนี่นะครับ มันจะต้องมองทะลุ เนี่ยจะต้องมองทะลุนะครับ ทำความสะอาดก่อน หลักการนะครับ อย่างตัวนี้ขาชาร์จ ของ ตูดที่เป็นตูดไมโครนะครับ ตูดไมโครก็คือเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ขาชาร์จจะอยู่ที่ซ้ายกับขวา นอกสุดในสุด ก็คือขาหนึ่งจะต้องเป็นลบ ขาหนึ่งจะต้องเป็นบวก อย่างรุ่นนี้เป็น J2 Prime นะครับ ขาชาร์จ จะอยู่ที่ขาใหญ่นะครับ สองขา สมมุติว่าเราไม่รู้ว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกใช่ไหมครับ เราปรับมิเตอร์ย่านไดโอดนะครับ มิเตอร์ย่านไดโอดก็คือย่านนี้ นี่นะครับ มิเตอร์ย่านไดโอด ย่านไดโอดก็คือด้านนี้ คือเมื่อเราเอาแดงดำของสายมิเตอร์ชนกัน มันก็จะดังตี๊ดขึ้นมา เนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราหาก่อนว่าขั้วลบอยู่ตรงไหน ขั้วลบก็คือกาวของบอร์ดใช่ไหมครับ เราเอาดำหรือแดงก็ได้นะครับ จิ้มกาว แล้วเรามาไล่อยู่ที่ขานอกสุดกับในสุดของแต่ละฝั่ง ดูว่าฝั่งไหนมีเสียงดังขึ้น เนี่ย อย่างนี้ฝั่งนี้เป็นขาลบ ถ้าอย่างนั้นฝั่งตรงข้ามก็ต้องเป็นขาบวกออโต้ เราก็จำว่าฝั่งนี้คือขาบวกใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนตูดชาร์จใหม่เข้าไป การจะลงตูดชาร์จก็เราก็ต้องมีทาฟักลงไปหน่อยนะครับ เพื่อให้การบักกีของตะกั่วมันติดกับบอร์ดง่ายขึ้นอันนี้มันเป็นตูดชาร์จที่ผมเพิ่งเอามาทำตัวอย่างนะครับ มันจังหวะเมื่อกี้ผมยกออกสดๆเนี่ยแหละ เพื่อจะมาทำเป็นตัวอย่างให้ดู แต่ถ้าเป็นตูดใหม่มันก็จะเรียบๆเลย เราจะยกตูดชาร์จจากบอร์ดอะไรมาใส่ อันนั้นก็ไม่ได้ผิดนะครับ แต่อยู่ที่ว่าแรงดันชาร์จในการชาร์จมันจะชาร์จดีเหมือนของใหม่หรือเปล่า อันนั้นคือเป็นอีกเรื่องหนึ่งเราก็บักกีเข้าไป การบักกีเราควรบักกีลงขากาวไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันไม่ดิ้นเนี่ยข้างๆปั๊บปั๊บแล้วก็มาบักกีขาด้านในประเด็นที่ผมทำคลิปนี้ไม่ได้อยู่ที่การยกออกหรือเปลี่ยนใส่เข้าไปแล้วบักกีนะครับ แต่อยู่ที่ว่าทำยังไงให้รู้ว่าเปลี่ยนตูดตัวนี้แล้วเราทำให้มันสำเร็จให้ทำให้มันใช้งานได้อันนี้ผมบักกีพอกเข้าไปหนาเกินนะครับ ผมก็จะพยายามจะซับออก แล้วก็มันมีขาที่ไปช็อตรวมกันอยู่ อันนี้ผม บักกีเรียบร้อยแล้วต่อไปก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าการเปลี่ยนตูดครั้งนี้มันสมบูรณ์มันสำเร็จ อันนี้ทำความสะอาดก่อนนะครับ วิธีตรวจสอบ เราไม่ต้องใส่แบตนะครับเราเสียบชาร์จด้วยสายชาร์จ เมื่อกี้เรารู้ใช่ไหมแล้วใช่ไหมครับว่าขาไหนเป็นขาบวก ด้านขวานี่คือลบ ถ้าไม่แน่ใจวัดด้วยมิเตอร์ในย่านไดโอดอีกหนึ่งรอบ ปักกาวไปอันนึงด้านหลังของตูดชาร์จนี่คือกาวนะครับ นี่นะพอชนกันมิเตอร์จะดังนะครับ สมมุติเราจิ้มไปด้านฝั่งซ้ายเนี่ยมันไม่ดังเกิดขึ้นแสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ขากาวไม่ใช่ขาไฟลบ เรามาจิ้มฝั่งขวา อันนี้เป็นกาวแสดงว่าอันนี้คือขาไฟลบ วิธีตรวจสอบ เราก็เสียบสายชาร์จเข้าไปนะครับ ปั๊บ แล้วเราปรับมิเตอร์ ไปย่านโวลต์นะครับ ย่านโวลต์ก็คือด้านนี้นะครับ นี่นะครับย่านโวลต์ก็คืออันนี้นะฮะ มันก็จะขึ้นเป็นตัว V อย่างนี้เพื่อเราจะที่วัดไฟ เมื่อกี้เรารู้ขาไฟบวกแล้วใช่ไหมครับ เราก็วัดดูว่าไฟออกมาที่ขาไฟบวกเท่าไหร่ ถ้า ไม่ออกเลย ก็มีอยู่2อย่างครับระหว่างตูดชาร์จไม่ดีการบักกีไม่ดี3อย่างครับหรืออย่างหนึ่งคือบอร์ดช็อตแต่เมื่อกี้ตอนที่ผมวัดที่ขาไฟบวก ที่วัดเป็นย่านไดโอดมันไม่ดังนั่นแปลว่ามันไม่ช็อต ตอนนี้ผมเสียบชาร์จแล้วใช่ไหมครับ เอาแดงปัก เอาดำปักที่กาวนะครับเอาแดงมาจิ้ม แล้วเราก็ไปดูไฟว่ามันเข้ามากี่โวลต์ ไฟที่เข้ามาจาก สายชาร์จนะครับจะต้องมีมากกว่า 5.1 โวลต์ นี่ผมปักไว้งี้นะ นี่นะครับ ไฟมาเนี่ย 5.13 5.33 ลักษณะนี้คือไฟเข้าปกติ ถ้าอย่างเงี้ย 80% แล้วแปลว่า ไฟจะเข้าบอร์ด สมมุติว่าไม่ต้องสมมุตินะครับหลายๆท่านที่เป็นช่างก็จะมี USB tester นะครับ USB tester ก็คือตัวนี้ นี่นะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยกระแสชาร์จเดินอยู่ 0.01 แอมป์ 0.04 แอมป์นั่นแปลว่ากระแสชาร์จมันเดินเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่แบต ถ้าเราใส่แบตเข้าไปกระแสชาร์จมันก็จะเดิน ทีนี้มาดูในกรณีที่ คนส่วนมากช่างส่วนมากที่เจอแล้วไปต่อไม่ได้ ถ้าเปลี่ยนตูดใหม่ไปแล้ว พอเราวัดไฟ มันไม่ออก ให้เรายกออก ถ้าเรายกตูดออกเสร็จ แล้วเราไปวัดที่ขั้วบวก ก็คือเราวัดย่านไดโอดนะครับ ถ้ามันช็อตใช่ไหมสมมุติว่าเนี่ย วัดขั้วบวกนะครับ เทียบกับกาว ถ้ามันดังตีดเนี่ย ตอนที่เรายกตูดชาร์จออกแล้วนะครับ แสดงว่า layer บนบอร์ดมันช็อต หรือไม่ก็คือลายชาร์จที่มันเป็นไฟบวก ที่มันจะวิ่งเข้า IC ชาร์จเนี่ยมันช็อตอยู่ เราต้องมาไล่ตรงนั้น ส่วนหลักการเปลี่ยนตูดอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรแล้วครับ ยกออกทำความสะอาด วัดขั้วบวกขั้วลบของตูดชาร์จ ให้รู้ว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งบวก ฝั่งไหนเป็นฝั่งลบ วัดให้เจอฝั่งลบก่อนก็คือมันจะเป็นกาว มันก็คือจะเนี่ยตามกาวบอร์ดเนี่ยพวกเนี้ยก็คือจะเป็นกาวบอร์ด เราก็จะรู้ว่าฝั่งนั้นเป็นขั้วลบ แล้วเราก็จะรู้ว่าอีกฝั่งนึงเป็นขั้วบวก พอเราเปลี่ยนตูดเสร็จเข้าไป เราเสียบชาร์จโดยไม่ใส่แบต แล้วมาวัดไฟที่ขาบวก ถ้ามีมากกว่า 5.1 โวลต์ นั่นแปลว่าเราเปลี่ยนตูดสำเร็จแล้ว ยกเว้นว่าเครื่องตัวนั้น IC ชาร์จจะเสีย หรือมี layer ขาด หรือมี IC บน layer ในลายที่จะวิ่งไป IC ชาร์จมันรั่วลงกาว ก็ทำให้ชาร์จไม่ได้ ก็อันนั้นคือเป็นหน้าที่ของการซ่อมแล้ว หลักๆของคลิปนี้คือผมมาแนะนำเรื่องการวัดของการเปลี่ยนตูดว่ามันสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ก็คือประเด็นคืออยู่ที่เราหาขาลบให้เจอขากาวให้เจอ หาขากาวเจอปุ๊บเราเปลี่ยนตูดเข้าไป เราวัดไฟมา ถ้าไฟมาก็คือมันจะสำเร็จ หลักการก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ ผมฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ